หอบค่าตัว 8 หลักกลับไทยทุกเดือน เปิดบ้านทัดดาวนึกแจ้ง แจ้งเกิดระดับโลกตามรอยรุ่นพี่เจ็ดเซียน สำหรับอาการบาดเจ็บของทัดดาวฝ่ายแพทย์ และวิทยาศาสตร์การกีฬาสมาคมกีฬาวอลเลย์แห่งประเทศไทยที่รีบบินด่วนกลับไทย มารักษาตัวได้สรุปอาการบาดเจ็บของทัดดาวนึกแจ้งระบุว่า เบื้องต้นทัดดาวมีอาการบาดเจ็บหลังบริเวณเอวไม่สามารถลุกยืนได้จึงได้นำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ปัจจุบันหายดีแข็งแรงแล้ว ได้โพสต์ภาพขอบคุณแฟนๆทั้งหลายพร้อมอวดรูปชีวิตปัจจุบันซึ่งกลับจากต่างประเทศมา เราเลยมีภาพบ้านพักวิวสวยๆของเธอมาฝากกันค่ะ และเคยมีกระทู้พันทิปมาตั้งเขียนข้อความชวนคุยว่า ต้องขอกล่าวคำชื่นชมในพัฒนาการของทัดดาวเป็นอย่างมากจากปีก่อนหน้า ที่บอกว่าเล่นดีแต่มาปีนี้น้องเล่นได้แบบโคตระดีเลยก็ว่าได้ จนทำให้ในทัวร์นี้แอบลืมหัตถยาไปโดยปริยาย วินาทีนี้ในไทยลีกน้องควรข้ามผ่านไปก่อนลองหาประสบการณ์ในลีกต่างแดนอย่างเช่นทีมปักกิ่งของโค้ชออสทีมฮันเซอร์ไบจันไปพร้อมกับนุสราก็ได้เพื่อจะได้ป้องกันหากมีปัญหาในด้านภาษา ที่มาที่ไปคือในทัวร์นาเมนต์นี้แนนเป็น MB ที่โดดเด่นในฟอร์ม ทั้งเร็วแรงและแกร่งและคงมีหลายๆทีมนั่งดูฟอร์มผู้เล่นอยู่เหมือนกัน ถ้าถามว่าเหล่าแมวมองอยากได้ทัดดาวไหมแน่นอนคงมีลีก นอกหลายทีมพยักหน้าตอบรับถ้าเป็นทัดดาวควรเรียกค่าตัวเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมในแง่ผู้เล่นที่มาจากเอเชีย 5 ล้าน 7 ล้าน หรือ 10 ล้านดี โดยมีคอมเมนต์ต่างๆมาตอบมากมายอาทิ สวยสามารถสมบูรณ์แบบยังสาวน่าจะสัก 40 ล้านขึ้นนะ น้องเริ่มครบเครื่องแล้วประสบการณ์อีกปี 2 ปีคงน่ากลัว ในจำนวนนักกีฬาที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากที่สุดในประเทศไทยในทีนี้คือกัปตันหน่องปลื้มจิตถิ่นขาววัย 34 ปี ซึ่งยังเล่นอยู่ในสโมสรบางกอกกลาสในประเทศว่ากันว่ากัปตันหน่องเป็นนักกีฬาคนเดียวของสโมสรบางกอกกลาสต้องมีผู้ดูแลส่วนตัวคอยติดตามเวลาไปออกงานหรือการแข่งขัน เพราะมีแฟนคลับมากที่สุดคนหนึ่งจากในจำนวน 6 เซียนวอลเลย์บอล ในขณะที่นุสราต้อมคำมือเซตและออนุมาสิทธิรักษ์มือตบหัวเสาเล่นอยู่ในลีกต่างชาติที่ตุรกีและญี่ปุ่น ตามมาด้วยกิฟวิลาวัณย์อภิญญาพงศ์ เล่นอยู่ทีมสโมสรสุพรีมชลบุรีและยังมีนักตบรุ่นน้องที่มีชื่อเสียงตามมาเช่นทัดดาว นึกแจ้งหรือแนนอัชราพรคงยศหรือเพียวหรือชัชชุอรมกศรีหรือบุ๋มบิ๋ม มาจนถึงตอนนี้แนนทัดดาวนึกแจ้งก็ได้กลายมาเป็นนักตบขวัญใจชาวไทยผู้เป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติ แถมยังมีหลายคนเห็นตรงกันว่าทัดดาวนึกแจ้งสวยขึ้นอีกด้วย เป็นคนตัวสูงกว่าเด็กผู้หญิงคนอื่นๆ ปัจจุบันสูง 182 เซนติเมตร จึงถูกโค้ชกีฬาวอลเลย์บอลของโรงเรียน เรียกตัวไปฝึกซ้อมอยู่บ่อยครั้ง กระทั่งได้มีโอกาสย้ายไปโรงเรียนหนองเรือวิทยา จังหวัดขอนแก่น เมื่อตอนอายุ 16-17 ปี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ